นี่แหละครับถ้ามาคนเดียวตลอด สวัสดีครับสวัสดี เด็กๆเขาชื่อสามปนแล้ววัเดือนพ่อใหม่สามคนพ่ใหสามนเป็นเป็นเด็กกะเหลี่ยงหมดเลยกระโดดกะเดี่ยมูสเตอรกีอ้าวเอาไนี้เอาไปนี้มาเออตอนนี้ เดินามาอให้ีห่นนะละหม่นเดนเาได้มีได้ขาร้มาเขาอยดยอยู่ไกลเาก็ทามวยให้ีเขามาคนเดียวมีน่เด็กคนเดียคนงมวยมาแค่นีุงไฟไปแที่ไปอยู่ที่ไปอยู่าล้งไปมาด้วยใเไม่นัดหูมับเครื่องเลยทำับเครื่องเนี่ยไม่จับเครื่อง ยังไงครับเสียบอลเสียบอลแล้วคือยังไงครับนะครับอันนี้ก็คือยังไงครับเบอร์สวัดีกับทีนไม่เนี่ยผมสนใจเขาอ๋อเขาเป็นค่ายมวยต่างจังหวัดนะครับครับมวยคต่างจังหวัดอยู่บนดอยครับอยู่ที่เชียงใหม่เชียงใหม่ที่ดอยเชียงใหม่ที่ดอยนะดอยอะไรดอยอะไรมาบนม่จริงชื่อแม่ละมีหรือเปลไม่ทันแม่เลยะแม่ละมีหรืล่าแม่ละมีหลรืแม่ล่ามีหลรมีเหรอแม่นะแม่ละหัวครับโอ้กหอยนะอ้ก้อยอ้ก้อยเขาได้อยู่เชียงใหม่ดอยอยู่อ๋อเขาอยู่อม ตอยผมก็เลยเห็นว่าเขาเดินทางมาทีคือเป็นเชนเนอร์มาคนหนึ่งครับทหารตำรวจมาสองคนอ่าเราก็เลยจะหาทางช่วยเขาว่าทุกครั้งเนี่ยผมจะให้พี่ชายผมเนี่ยเป็นคนซัพพอร์ตครับผมพี่จีคุณีจนะครับถามคนซัพพอร์ตว่าการเดินทางทุกไฟเวลามาคือให้เงินหนึ่งหมื่นบาทเป็นทุนตั้งต้นก่อนค่าตัวไม่เกี่ยวครับแล้วก็ชุบดีอะไรดีก็เดี๋ยวจะอาชีพต่างหากไปเพราะว่าเด็กน่าสงสารแล้วก็เด็กไม่เด็กเด็กกระเรียนครับต่อยมีคุณภาพทุกคน มาส่งให้ดีกี่คนครับพี่สองครับสองจะมาเพิ่มอีกไหมครับจะเยนเกินอีกคนป่ะเราไม่เ่ไปเก็บเลยครับีีสาคนไม่เป็นไรก็คือกี่คนก็ได้ไม่ได้ส่เลยแต่เราดูแลเขาที่สุดนะครับก็จะได้มีกำลังใจข้่ใไหมจะเยเกียรจะเกียรสจะเริยสุงก็สอีนะนคะสอีที่สามกับอ๋อครับวันนี้ก็วีนสเลยนะครับวันนี้วันนี้สีว่าให้ไปอกอ๋อวันนี้ก็ไม่ได้เล่นเลยนครับไม่ได้เล่นเลยช่วยครับช่วยครับช่วยครแบช่วครับมวยง มูลช่องมูลแข็งแรงของเราใจสู an Mother, yeah. like no mm ้ด hmm. yeah. oh, nee. yeah. cool ้วยเนาะใช่ผมก็ไฟละหมื่นก่อครับแต่ว่าอย่างแม่รู้ว่าไฟนะแต่ละไฟเริ่มต้นเนี่ยไฟละหมื่นแต่ว่าพอเวลาชกเสร็จก็เกิดอัดชกอาทิตย์มาตั้งก่อนหมื่นเลยได้แน่แน้ชนะไม่เกี่ยวครับครับก็ช่วยไปที่ทางอันนี้ช่วยไปแล้วสองหมื่นที่บุญงาม์ที่บุญแดงขอบคุณมากเลยครับไปไหนลูกไปไหนลูกไปที่เมื่อวานนี้เจ้าต่างชาติก็เข้ามา